สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ จะพาทุกคนมาทำ ทำเสื้อนะครับ แก้แบบเสื้อ พอดีเสื้อเขา ทำเสร็จแล้วล่ะ แต่ว่า เขาทรงใหญ่ ตรงนี้เขาใหญ่ไง แล้วลูกค้าต้องการให้เอาข้างออก ตะเข็บข้างออกนะครับ ตะเข็บข้างสองข้าง ข้างซ้ายข้างขวา แต่ว่าส่วนอื่นๆก็พอดี แต่ว่า ช่วงข้างเขาจะเอาให้เว้าเข้าไป เราจะทำให้เขาเว้าประมาณสัก เท่าไหร่ดี สักครึ่งนิ้วนะครับ เราจะทำให้เขาเว้าสักครึ่งนิ้วนะ เดี๋ยว เราไปเอาอุปกรณ์ เดี๋ยวเราไปเอาอุปกรณ์ของเราก่อนนะครับ ตรงนี้ นะ นี่ครับคืออุปกรณ์ของเรา ฟิ้งไม้บรรทัด ตัวนี้แล้วก็ สีไม้ นะครับ อันที่จริงก็ต้องใช้เป็นชอล์กนะครับ เป็นชอล์กขีด ขีดงานถึงจะออกดี แต่ว่าเราไม่มีชอล์กเราก็เอาสีไม้ก็ได้ นะ เวลาเราแบ่งเราก็ เวลาเราเอาเข้าเราก็เอาเข้าเท่าๆกัน ข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะครับ เดี๋ยวเรา ให้เรากลับตัวเสื้อออกมานะครับ ให้เรากลับตัวเสื้อออกมา อย่างนี้ใช่ไหม คราวนี้ เห็นไหมครับ ในเก็บข้างเขาจะเป็นโก่งๆ แล้วเราจะทำให้เขา เว้าเข้า เว้าเข้า เป็นรูป เป็นทรงนะครับ เราจะเอาเข้าประมาณสัก ครึ่งนิ้ว ข้างละครึ่งนิ้วนะครับ เราก็วัดจาก จักรแร้ลงมา ครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้ว ถ้าเอาเข้าเยอะก็จะเป็นตัวเล็กไปนะครับ เพราะว่า เสื้อเขาก็พอดีแล้ว เข้าครึ่งนิ้วพอนะครับ เท่านี้พอ โอเค เท่านี้พอนะครับ เห็นไหม เห็นรอยขีดไหม แต่เข็บเดิมเขาจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเราขีดตรงนี้นะครับ หรือว่าจะใหญ่เกิน ไม่ใหญ่นะ นะครับ ข้างนี้ก็เท่ากันกัน ครึ่งนิ้ว ถ้าถ้าเสื้อที่เขาผ้าเขาไม่ ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็ เขาจะไม่แก้ยากนะครับ เขาจะแก้แบบนี้แล้วก็เสร็จเลยแต่ว่าถ้าเกิดเราจะมีจับ จับโค้งข้างก็จะดีเหมือนกันเพราะว่า เราก็จะได้เอาจักรโค้งข้างเย็บเลยนะครับ โอเค จับโค้งข้างเย็บเลย แล้วก็เย็บรอยตาม แล้วก็ทาบดูว่าเขาเท่ากันไหมตะเข็บเขาเท่ากันไหมนะครับ โอเคน่าจะเท่ากันเนาะน่าจะได้ไหมครับ โอเคได้ละ ได้ละ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเมื่อเรา วัดเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไปเย็บนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ล็อกอะไรนะเพราะว่า ลูกค้าต้องการเอาแค่ ข้าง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 เอวครับข้างซ้ายแล้วข้างขวาเข้าเฉยๆ เพราะว่าตรง ตรงจักแร้ก็ไม่ได้เอาเข้าแล้วก็ตรงชายก็ไม่ได้เอาเข้านะครับ เดี๋ยวส่วนผ้าที่เหลือถ้าเกิดเรามีจักรโค้งเราก็เอาจักรโค้งตัดออกไปเลยถ้าเกิดเราไม่มีจักรโค้งเราก็พับเก็บให้เขาหน่อยนะครับ ใช้จักรพับเก็บให้เขาหน่อยนะ เดี๋ยวเราไปที่จักรต่อเดี๋ยวเราไปหา หาด้ายหาด้ายเปลี่ยนก่อนเนาะ ครับ ด้ายเราไม่รู้เป็นด้ายเบอร์ไหน ไม่รู้ใช้หลอดไหนได้นะครับ ได้มาสี่สี่หลอดโทนสีคล้ายๆกันนะ เดี๋ยวเรามาดูโทนสีผ้ากับด้ายว่า ว่าจะใช้ได้หลอดไหนนะครับเบอร์ไหนไซส์ไหนนะ หลอดนี้เป็นหลอดเดิมนะครับจะใช้ได้เปล่าไม่รู้ เข้าเข้าโทนสีไหม อืม น่าจะเข้มไปนะครับ หลอดนี้เข้มไป เดี๋ยวลองหลอดนี้สิ หลอดนี้ไม่ได้ไหนลองหลอดนี้สิครับ น่าจะประมาณอะไรอะ เป็นด้ายวีนัสนะครับ รหัสของเขาหกเจ็ดหกห้านะ หลอดหนึ่งก็ความยาวประมาณเท่าไหร่อ่ะ ห้าร้อยหรือหกร้อย มองไม่เห็นตัวเล็กเกินห้าร้อยห้าสิบเมตรนะครับความยาวหลอดนี้นะครับ น่าจะเป็นน่าจะสีนี้น่าจะหลอดนี้น่าจะได้นะเห็นไหม อืม เขามีปลาย ปลายด้ายนะครับ ให้เราแกะตรงนี้ออก ให้เราแกะตรงนี้ออกนะครับ แล้วด้ายเขาเขาจะมีสองฝั่งใช่ไหมเราแกะฝั่งที่มันมีเขามีตรงเนี้ยเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหม แล้วด้ายเขาจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่ครับ แล้วเราก็ดึงออกมาเลย เห็นไหมครับออกมาแล้วเห็นไหม เห็นไหมแต่ว่าข้างหนึ่งจะไม่มีนะครับ ข้างล่างยังไม่มีแต่ว่าข้างนี้จะมีนะ ดึงออกมาแล้วใช่ไหมเรามาเทียบสีดู อืม น่าจะได้นะครับ ได้อยู่สีเดียวกันอยู่ เห็นไหม เห็นไหมครับ <laughs> ตอนต่อไปเราก็จะไปเปลี่ยนด้ายที่จักรนะครับ วิธีเปลี่ยนด้ายก็ <laughs> จำได้เฉพาะ วิธีเปลี่ยนด้ายก็เปลี่ยนตามที่บอกแล้วครับ เคยทำคลิปการเปลี่ยนด้ายแล้วก็การเปลี่ยนเข็มให้ให้แล้วนะครับ ลองไปหาดูเอานะครับ ว่าเปลี่ยนยังไง นะ การเปลี่ยนด้ายแล้วก็การเปลี่ยนเข็ม อันนี้เราก็จะเปลี่ยนนี้เลย เข็มของเรานี่เป็นเข็มเบอร์สิบสี่นะครับ รูเข็มเขาจะใหญ่ ถ้าเราผูกด้ายติดกันแล้วนี้เราก็ดึงลงไปเลย เขาก็จะผ่านรูเข็มได้ แต่ถ้าเป็นเข็มเบอร์สิบเอ็ดนะครับ รูเข็มเขาจะเล็ก เราจะดึงไม่ได้ เราต้อง พอไปถึงรูเข็มแล้วต้องตัดตรงที่เราต่อ แล้วก็ตัดด้ายตรงตรงที่เราจะตัดเนี่ย สอดรูเข็มเลย การที่เราต่อแบบนี้ก็คือ เพื่อจะได้ลดขั้นตอนการร้อยร้อยด้ายตรงนี้ ตรงข้างหน้าเนี่ยครับเขาจะมีที่ร้อยของเขานะ ถ้าเกิดเราต่อนี้เราก็ดึงลงไปถึงรูเข็มเลย แล้วก็ เราก็ต้องไม่ไม่ต้องไปร้อยด้ายอีกนะครับ แต่ว่าจะเป็นการเสีย เสีย เสียด้ายไป แต่ไม่เป็นไรนะ เสียไปไม่เยอะหรอก ประมาณเท่าไหร่อะ ประมาณไม้ไม้บรรทัดหนึ่งอะนะครับ ที่เสียไปได้นะ ประมาณไม้บรรทัดหรือสองไม้บรรทัด แล้วตอนนี้เรา แล้วก็ต้องกอด้ายกระสวยข้างล่างด้วยนะครับ กระสวยข้างล่าง ด้ายบนเป็นเป็นสีอะไร ด้ายล่างก็เป็นสีเดียวกันนะ อันนี้ ไม่เยอะ เราใช้มือกอเอาก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้จักรนะ อันที่จริงใช้จักรก็เร็วนะครับ ตอนนี้เราก็ กระสวยเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ดึงออกมาเรียบร้อย เดี๋ยวจะให้ดูเสื้อตัวนี้นะครับว่าใหญ่ขนาดไหนนะ ลูกค้าต้องการเอาข้างข้างๆเนี่ยเข้านะครับ เพราะว่าเสื้อของเขา มันดูแบบ เอาเข้าก็ออกเข้าไม่เยอะนะครับ เพราะว่าจะเอาเข้าเยอะจะน่าเกลียดนะ เอาเข้าแค่ พอให้เป็นรูปเป็นทรง ไม่ไม่ให้เขาเขาตรงเกินไป <laughs> ให้เขามีส่วนเว้าส่วนโค้งนิดหน่อยนะครับ ไม่ให้ทรงเสื้อเขาแบบ แบบ ตรงอย่างนี้ลงมาอย่างนี้เกินไป <laughs> เราจะทำให้เขาแบบมีเชฟหน่อยปึ๊บอย่างนี้นะ ไม่ต้องเอาเข้าเยอะนะครับ ลูกค้าบอกไม่ต้องเอาเข้าเยอะนะครับ ทำแล้วนะครับ ต่อไปเราก็กลับตัวเสื้อออกมานะครับ ตัวเสื้อเรากลับออกมาแล้วใช่ไหมกลับด้านในนี่เป็นด้านในนะครับ แล้วเราก็เย็บตรงที่เราขีดตามรอยขีด ก็ เราขีด เผื่อไว้นิดหน่อย เราก็ไม่ต้อง เย็บให้ถึงรอยขีดก็ได้นะครับ นะ เย็บตั้งแต่ตรง ตรงแขนลงมาเลย ตรงจักรแล้นะครับ ตรงนั้นเห็นไหมเย็บตั้งแต่ตรงจักรแล้นี่นี่เป็นแขนนะครับไปนี้ ตรงนี้ลงมา ชายเสื้อนะ เราก็ย้ำให้เขาหน่อยนะครับ เพราะว่าตรงตะเข็บข้างนี้เขาจะ เป็นแบบ ก็ต้องแบบเผื่อเวลาเขาเคลื่อนไหวตัวได้เขาจะไม่ขาดนะครับ ถ้าให้ดีเราก็ย้ำให้เขาย้ำให้ลูกค้าสองรอบ นี่ครับ เดี๋ยวคราวนี้เราเย็บข้างนี้ ข้างนี้ก็เย็บเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็เย็บสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหม ถ้าหากว่าเรามีจับโค้งก็คือเราจะโค้ง โค้งให้กินผ้าให้ทิ้งผ้าตรงนี้ไปเลยนะครับ ก็จะเหลือไว้ประมาณ ไม่ต้องให้ก็คือโค้งเก็บผ้าครับ เก็บผ้าเห็นไหมเนี่ยเป็นด้ายโค้งนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ เขาจะเว้าหน่อยๆเห็นไหม เขาจะไม่เว้าเยอะนะ เพราะว่าเราไม่เอาเข้าเยอะเนอะเราเอาเข้าแค่นิดเดียวไม่น่าเกลียดนะครับ นะ ก็ใช้ได้ เมื่อกี้เขาตรง แล้วก็พับเก็บ พับเก็บไว้ให้ลูกค้า เดี๋ยวลูกค้าจะมาเอา วันนี้ก็ งานของเราก็เสร็จไปชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เราจะมีอะไรมาทำให้ ให้ทุกคนดูอีกก็คอยติดตามคอย ชมนะครับ คอยรับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนซิปเนาะ เปลี่ยนซิปแล้วก็เอาข้างเข้าแขนใหญ่เกินตัวใหญ่เกิน เอาขาเข้า ทำขาให้ให้เล็กลง ทำขาให้ ให้อะไร กางเกงส่วนมากขาเขาจะยาวกว่าใช่ไหม แล้วก็ตัดขาเขาได้นะครับ กางเกงถ้าตัวใหญ่ ใครอยากทำให้เข้าเชฟเข้ารูปก็ เอามาทำได้นะครับ แต่ทำเป็นตัวเล็กลงนะครับ เข้าส่วนเข้า เอว ก็สามารถทำให้ เอวเล็กเล็กลงได้ แต่ว่าถ้าเอวใหญ่นี่ ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าผ้าเขาไม่มีผ้าขยายนะ ก็ บางทีก็อาจจะทำได้ถ้าเกิด งานของเขามีผ้าที่เหลือเยอะนะครับ หมายถึงผ้าที่อยู่ในในตัวกางเกง นะ แล้วก็สามารถที่ขยายเอวหรือว่าขยายสะโพกออกได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดผ้าเขาเหลือน้อยเราก็ ไม่สามารถที่จะขยายออกได้ นอกจากจะจะต่อผ้าหรือไม่ก็เปลี่ยนชิ้นใหม่ไปเลย หรือไม่ก็ซื้อตัวใหม่ไปเลยนะครับ เอาละสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ